หากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่มีประสิทธิภาพสูงราคาไม่แพง และสนับสนุนเครือข่าย ห้าG realme สิบห้า Lite ห้าG อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก แต่ที่น่าประหลาดใจคือมีข้อมูลที่เปิดเผยล่าสุดบน Amazon India ที่เปิดเผยรายละเอียดของอุปกรณ์นี้อย่างละเอียด และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงพลาดไป โดยเฉพาะในส่วนของชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ Energy ที่มอบประสิทธิภาพสูงในการใช้งานรวมกับ RAM แปดกิกะไบต์ และความจุ หนึ่งร้อย ยี่สิบแปดกิกะไบต์ ที่ช่วยให้การใช้งานของคุณราบรื่นมากยิ่งขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือหน้าจอ AMOLED ของ realme สิบห้า Lite ห้าG ที่มีอัตราการ refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และความละเอียด Full HD ทำให้การดูหนังหรือเล่นเกมมีประสบการณ์ที่น่าประทับใจอย่างแท้จริง นอกจากนี้กล้องหลัง 50MP ยังสามารถถ่ายภาพและบันทึกวิดีโอ สี่K ได้อย่างชัดเจน และนี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้ง หลายคนอาจคิดว่ากล้อง 50MP อาจไม่จำเป็นสำหรับการใช้งานประจำวัน แต่หากคุณเป็นผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพหรือบันทึกความทรงจำในรูปแบบที่สวยงามกล้องนี้อาจเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจคือการออกแบบที่มีการต้านน้ำและฝุ่น IP69 รวมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน mAh ที่สนับสนุนการชาร์จเร็ว 80W ทำให้คุณสามารถใช้งานได้นานและไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงาน แต่ที่น่าสงสัยคือราคาที่ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ประมาณ หกพันห้าร้อยหกสิบเก้า หยวน อาจจะเป็นที่ถกเถียงว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าหรือไม่สำหรับสเปคที่ได้รับ ดังนั้นเราอยากถามคุณว่าคุณคิดอย่างไรบ้างเกี่ยวกับ realme สิบห้า Lite ห้าG คุณคิดว่าราคานี้คุ้มค่ากับสเปคที่ได้รับหรือไม่ และคุณคิดว่ากล้อง 50MP เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการใช้งานประจำวันหรือไม่ ขอให้แสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อให้เราสามารถพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เพิ่มเติม สรุปสเปค realme สิบห้า Lite ห้าG ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ Energy RAM แปดกิกะไบต์ ความจุ หนึ่งร้อย ยี่สิบแปดกิกะไบต์ หน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความละเอียด Full HD กล้องหลัง 50MP การบันทึกวิดีโอ สี่K การต้านน้ำและฝุ่น IP69 แบตเตอรี่ ห้าพัน mAh การชาร์จเร็ว 80W ราคา หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แปดกิกะไบต์ หนึ่งร้อย ยี่สิบแปดกิกะไบต์ อ้างอิง จี เอส เอ็ม Arena https colon slash slash www gsmarena com slash rem สิบห้า Lite ห้า Christian Vitamin C เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ Energy underscore soc new เจ็ดศูนย์สามเจ็ด c php วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด